วัดจะมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยเอื้ออำนวยต้อนรับสนับสนุน
ขอเชิญร่วมงานยกช่อฟ้าซุ้มประตูวัดในไร่หมู่ที่หนึ่งตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง วันที่สิบเก้าและวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ วันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็นแล้วชมการแสดงของโรงเรียนวัดเพตราสุขารมโรงเรียนเพรักสมาตาวิทยาโรงเรียนเทศบาลบ้านเพสองโรงเรียนวัดในไร่และการแสดงหนังใหญ่วัดบ้านดอน วันเสาร์ที่ยี่สิบธันวาคมยกช่อฟ้าจำนวนสิบช่อฟ้าเวลา เจ็ดนาฬิกาทำพิธีพราหมณ์บวงสรวงทวยเทพยดาและเริ่มทำพิธียกช่อฟ้าทุกชั่วโมงเริ่มช่อแรกเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์สวดชยันโตและยกช่อที่สิบช่อสุดท้ายเวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีกลางคืนเวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีฉลองสมโภชด้วยโขนสดจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีและชมการละเล่นพื้นบ้านสนุกสนานกับนาวาพาโชคอุดหนุนร้านค้าสินค้าชุมชนสินค้าราคาถูกมีโรงทานบริจาคอาหารติดต่อจองล็อกขายสินค้าได้ที่คุณสมยศศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง หก หก เก้า สาม หก งานนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งในตำบลเพยกช่อฟ้าซุ้มประตูวัดในไร่วันที่สิบเก้าและยี่สิบธันวาคมนี้
แสงสว่างทางสวรรค์ นิรันดรพระอวยพรเสริมส่งคงโชค ดี